อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกลูกหลานหลานของลูก ทุกคน สำหรับในเวลานี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่ได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ขอให้ พวกเรานั้นได้ อธิษฐานสารภาพต่อพระเจ้าที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี และได้หลงทำบาปต่อผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรด ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่1 สิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าไม่มีสิ่งใด จะสามารถทำให้ใจ ของข้าพเจ้าขาดจากความรักของเราได้ ลูกเอ๋ย จงให้คำสัญญาของเรานี้ซึมซาบเข้าไปในความคิดจิตใจของเจ้า ตลอดจน จิตวิญญาณของเจ้า เมื่อใดก็ตามที่เจ้าเริ่มรู้สึกหวาดกลัวหรือกังวล จงกล่าวคำสัญญาอันไร้เงื่อนไขของเราซ้ำๆว่าพระเยซูไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ ข้าพระองค์ขาดจากความรักของพระองค์ได้เลย โดยส่วนใหญ่ความทุกข์ของมนุษย์มักมีสาเหตุมาจากความรู้สึก ว่าตนเองขาดความรัก ยามที่ ชีวิตมีปัญหาหรือพบกับความทุกข์ยาก มนุษย์ก็มักจะรู้สึก ถูก ทอดทิ้งและเดียวดาย หลายครั้งที่ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้ ขออภัยค่ะ ทำลายมนุษย์ยิ่งกว่าทุกข์ หรือปัญหาเหล่านั้นที่กำลังเผชิญอยู่ แต่ลูกเอ๋ย จงวางใจเถิดว่าเราไม่เคยทอดทิ้ง ลูกของเรา คนใดเลย ไม่แม้แต่เพียงสักครู่ เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า เราจะคอยดูแลเจ้าอยู่เสมอ และเรา ได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ หนังสือโรมบทที่ 8 ข้อ 38 39 เพราะข้าพเจ้า เชื่อมั่นว่าแม้นความตายหรือชีวิตหรือทูตสวรรค์หรือผู้มีบรรดาศักดิ์ หรือ ฤทธิเดชทั้งหลายหรือสิ่งซึ่งมี อายุในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีภายหลัง ขออภัยค่ะ ในภายหน้าหรือ ซึ่งสูงหรือซึ่งลึก หรือสิ่ง อื่นใดๆที่ได้ ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้ เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และในโยชูวาบทที่ 1 ข้อ 5 ไม่มีผู้ใดจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วฉันใดเราจะอยู่กับเจ้าฉันนั้นเราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้าเสีย ในหนังสือ อิสยาห์บทที่ 49 ข้อ 15 16 ผู้หญิงจะลืมบุตรที่ยังกินนมของนางหรือจะไม่เมตตาต่อบุตรชายจากครรภ์ของนางได้หรือ แม้นว่าคนเหล่านี้ยังลืมได้ กระนั้นเราก็จะไม่ลืมเจ้าดูเถิดเราจะได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรากำแพงเมืองของเจ้าอยู่ต่อหน้าเราเสมอ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและเมตตาพวกเราทุกคนอยู่กับพวกเราทุกคนตลอดมาไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงห่วงใยพวกเราพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงวางใจเถิดว่าเรา ไม่เคยทอดทิ้งลูกของเราคนใดเลยแม้แต่เพียงคู่เดียวเราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้าเราจะคอยดูแลเจ้าเสมอ และเราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรา พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา จดชื่อของลูกทุกคนไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์ให้แคล้วคลาดจากภัยจากพิบัติต่างๆลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์เป็นฝ่ายชอบธรรมขอทรงโปรดตอบเมื่อข้าพระองค์ร้องทูลเมื่อข้าพระองค์จนตรอกขอพระองค์ทรงเมตตาประทานช่องทางให้ ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเอียงพระโสตสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์ขอทรงฟังเสียงของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปในความชอบธรรมของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำทางซึ่งข้าพเจ้าเดินนั้นให้ราบรื่น อาเมนข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงขนาบข้าพระองค์เมื่อทรงโกรธและขออย่าทรงลงทัณฑ์ข้าพระองค์ด้วยพระพิโรธของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อ่อนระหวยโรยแรงข้าแต่พระเจ้าขอทรงรักษาข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทุกข์ยากลำบากนะข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาช่วยชีวิตของข้าพระองค์ด้วยเถิดข้าพระองค์จะขอขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะบอกความอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนที่จะฟัง คำ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขณะนี้ประเทศไทยได้รับภัยจากสงครามอย่างหนักพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงปัดเป่า อาวุธทุกอย่างที่จะเข้ามาในประเทศไทยให้หลุดไปจากประเทศไทยปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไม่ให้คนไทยได้รับภัยจากสงครามครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ ประเทศ กัมพูชาที่จะหยุดทำการร้ายต่อประเทศไทย ลูกก็สงสารทั้งคนไทยคน กัมพูชาที่ต้องรับ ความ ทุกข์นี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้เขาได้หันกลับมาคืนดีกันที่จะไม่ ทำร้ายกันขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง ภัยจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นใน จังหวัดหนึ่งจังหวัดใดของประเทศไทยขอให้จบสิ้นลงขอพระองค์ทรงเมตตาเปิดตาใจคนไทยทุกคนได้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ที่เขาจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศอิสราเอล ให้หลุดพ้นจากภัยจากสงครามเช่นกันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และประเทศสหรัฐอเมริกาขอให้เป็นประเทศแห่งสันติสุขเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกเหตุการณ์ร้ายๆภัยจากธรรมชาติและ ภัยจากโรคระบาดต่างๆจะไม่เข้ามาทำลายประเทศ สหรัฐอเมริกาลูกขอฝากทุกๆประเทศไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำลูกกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทูลขอลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์พระคุณของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหา สิ่งใดมา ชดใช้ทดแทนหรือเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และขอเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่ลูกจะถวายชีวิต เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน กราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ